สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปทำกิจกรรม ถั่วเต้นระบำได้อย่างไร นักเรียนพร้อมไหมคะ ถ้านักเรียนพร้อม เราไปเรียนรู้และทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ให้นักเรียนทำกิจกรรมอย่างเดียว ในระหว่างที่นักเรียนชมวิดีโอนะคะ นักเรียนจะต้องบันทึกนะคะข้อมูลนะคะ ในระหว่างที่ชมวิดีโอด้วย ซึ่งข้อมูลนะคะจะอยู่ในหน้าที่ หก ถึงหน้าที่ เจ็ด ดังภาพนี้เลยค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะสามารถบันทึกลงในแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ในหน้าที่ หก และหน้าที่ เจ็ด ได้เลยค่ะ ซึ่งการทดลองนี้นะคะ เป็นการทดลองง่ายๆค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ก็จะมีเมล็ดถั่วเขียวดิบ น้ำโซดา น้ำเปล่า น้ำเกลือ เมล็ดถั่วเขียวต้ม น้ำอัดลมใสไม่มีสี แก้วใส แล้วก็เมล็ดพืชชนิดอื่นๆค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูวิธีการทดลองกันจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ นักเรียนตั้งใจดูดีๆนะคะ แล้วอย่าลืมบันทึกข้อมูลจากการชมวิดีโอนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้ครูพึ่งก็มีเมล็ดถั่วมาหลายชนิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูที่หน้าจอกันเลยค่ะ ก็จะมีเมล็ดถั่วแดงนะคะ เมล็ดถั่วดำค่ะ เมล็ดถั่วเหลือง และเมล็ดถั่วเขียวนะคะ แต่ถ้าหากว่านักเรียนพบเมล็ดพืชชนิดอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากนี้นักเรียนก็สามารถนำมาทำกิจกรรมด้วยกันได้นะคะ และถ้าไม่ทราบว่าเมล็ดพืชชนิดนั้นเนี่ยเป็นเมล็ดพืชอะไร ก็สามารถไปสืบค้นข้อมูล และสอบถามผู้ปกครองก่อนได้นะคะ พร้อมแล้วนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราลองมาอ่านหัวข้อทำอย่างไรในข้อที่หนึ่งและข้อที่สองกันก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาสักครู่นะคะนักเรียนคงอ่านกันจบแล้วนะคะ ในข้อที่หนึ่งเนี่ย คุณครูพึ่งจะเป็นผู้ทำกิจกรรมนะคะ และให้นักเรียนสังเกตเมล็ดถั่วในน้ำโซดาให้ดีนะคะ แล้วก็บันทึกผลค่ะ ซึ่งแบบบันทึกนั้นเนี่ยนักเรียนสามารถไปดาวน์โหลดได้นะคะ แล้วก็นำมาบันทึกผลร่วมกัน เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะว่าเมล็ดถั่วเขียวในน้ำโซดาจะเป็นอย่างไรค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ จากคลิปวิดีโอนะคะ นักเรียนก็คงจะสังเกตเห็นแล้วว่าเมล็ดถั่วเขียวลอยขึ้นและจมลงอย่างรวดเร็วในน้ำโซดานะคะ และในทำอย่างไรข้อที่สอง คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนลองตั้งคำถาม เพื่อที่จะนำไปทดลองหาคำตอบจากวัสดุอุปกรณ์ที่มีนะคะ ให้ได้มากที่สุด และบันทึกผลลงในแบบบันทึกค่ะค่ะ ระหว่างที่คิดคำถามนะคะ นักเรียนก็สามารถกดพักวิดีโอ และไปคิดคำถามกันนะคะ แล้วกลับมากดเล่นเมื่อเขียนคำถามลงในแบบบันทึกกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ นักเรียนคงคิดคำถามได้หลายคำถามกันเลยใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้คุณครูพึ่งก็จะมีผู้ช่วยมาทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ รับบี้ค่ะ รับบี้ได้คิดคำถามมาไหมคะ
คิดมาค่ะ
แล้วคำถามที่รับบี้คิดเนี่ยจะเหมือนกับที่นักเรียนคิดกันหรือเปล่า รับบี้ช่วยนำเสนอคำถามให้กับเพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมคะ
รับบี้มีคำถามว่าเมล็ดถั่วเขียวต้มจะเต้นระบำในน้ำโซดาได้หรือไม่ แล้วก็ของเหลวชนิดใดที่ทำให้เมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำได้ดีที่สุด อีกคำถามหนึ่งนะคะ เมล็ดพืชชนิดใดจะสามารถเต้นระบำในน้ำโซดาได้ดีที่สุดค่ะ
อืม เก่งมากเลยจ้า คำถามของรับบี้เนี่ยเหมือนกับคำถามที่นักเรียนคิดไว้บ้างไหมคะ แต่ละคำถามจะสามารถหาคำตอบได้ด้วยวิธีการใดบ้างคะ รับบี้ทราบไหมคะ
เอ คำถามแรก รับบี้น่าจะหาคำตอบได้จากการสังเกตนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วคำถามที่สองและสามเนี่ยสามารถหาคำตอบได้จากการสังเกตหรือเปล่าคะ
อืม ไม่แน่ใจค่ะ ว่าจะใช้การสังเกตเพียงอย่างเดียวได้หรือเปล่า
ค่ะ ในการหาคำตอบของคำถามข้อที่สองนะคะ ก็จะต้องมีการเปรียบเทียบการเต้นระบำของเมล็ดถั่วเขียวในของเหลวชนิดต่างๆค่ะ ส่วนในคำถามข้อที่สามนะคะ ก็จะต้องมีการเปรียบเทียบการเต้นระบำของเมล็ดพืชชนิดต่างๆในน้ำโซดานะคะ ซึ่งจากคำถามทั้งสองนี้นะคะ ก็สามารถหาคำตอบได้จากการทดลองค่ะแต่วันนี้เราจะเลือกเพียงหนึ่งคำถามเท่านั้นนะคะ ที่จะมาทำการทดลองไปด้วยกัน รับบี้จะเลือกคำถามไหนคะ
รับบี้สนใจคำถามที่ว่าของเหลวชนิดใดที่ทำให้เมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำได้ดีที่สุดค่ะ
เมื่อเราเลือกคำถามแล้ว เราต้องทำอะไรกันต่อไปคะ เดี๋ยวเรามาอ่านทำอย่างไรในข้อที่สามและข้อที่สี่กันเลยดีกว่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อ่านกันจบแล้วใช่ไหมคะ เมื่ออ่านจบแล้วเนี่ย นักเรียนก็คงจะทราบแล้วว่าเราต้องทำอะไรกันบ้าง แล้วรับบี้ล่ะคะ ทราบไหมคะว่าเราต้องทำอะไร
เราต้องตั้งสมมุติฐานกำหนดตัวแปรที่เกี่ยวข้อง
เก่งมากเลยค่ะรับบี้ เดี๋ยวเราจะมาตั้งสมมติฐานจากคำถามที่รับบี้สงสัยกันดีกว่านะคะ นักเรียนจะตั้งสมมติฐานว่าอะไรดีคะ แล้วรับบี้ล่ะคะ ตั้งสมมติฐานว่าอะไรเอ่ย
อืม เมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำในน้ำอัดลมได้ดีที่สุด เพราะน้ำอัดลมมีฟองเหมือนกับน้ำโซดา ซึ่งฟองจะทำให้เมล็ดถั่วเขียวเคลื่อนที่ได้ ตั้งแบบนี้ได้ไหมคะครูพึ่ง
ได้สิคะรับบี้ เป็นสมมติฐานที่ดีเลยนะคะ เพราะมีการบอกเหตุผลประกอบค่ะ นักเรียนก็อาจจะตั้งสมมติฐานที่แตกต่างจากรับบี้ได้นะคะ แต่ว่าสมมติฐานนี้เนี่ยจะมีตัวแปรที่เกี่ยวข้องอะไรบ้างคะนักเรียน และรับบี้ตอบได้ไหมคะ
มีตัวแปรต้น ตัวแปรตามค่ะ
และตัวแปรต้นในการทดลองนี้คืออะไรคะรับบี้
ตัวแปรต้นคือชนิดของของเหลว
ตัวแปรตามล่ะคะในการทดลองนี้คืออะไร นักเรียนลองคิดดูนะคะ แล้วรับบี้ล่ะคะ คิดว่ายังไง
ตัวแปรตามคือการเต้นระบำของเมล็ดถั่วเขียว
เอ๊ะ แล้วการเต้นระบำของเมล็ดถั่วเขียวเนี่ย เราจะสังเกตได้ยังไงคะ นักเรียนพอจะตอบกันได้หรือเปล่า แล้วรับบี้ล่ะคะ ตอบได้ไหมคะ
รับบี้คิดว่าการเต้นระบำของเมล็ดถั่วเขียวน่าจะเหมือนกับการเต้นระบำของคนที่มีการเคลื่อนที่ไปมา รับบี้เลยคิดว่าการเต้นระบำของเมล็ดถั่วเขียวก็จะสังเกตได้จากการเคลื่อนที่ไปมาของเมล็ดถั่วเขียวในของเหลวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วตัวแปรที่ต้องควบคุมให้คงที่ล่ะคะ คืออะไร
ปริมาณของของเหลวจำนวนเมล็ดถั่วเขียว ขนาดแก้ว และระยะเวลาที่สังเกตค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ รับบี้ แล้วนักเรียนล่ะคะ คิดเช่นเดียวกันกับรับบี้หรือเปล่า ค่ะ จากที่นักเรียนได้ตั้งสมมติฐานและกำหนดตัวแปรไว้เรียบร้อยแล้วนั้นเนี่ย คุณครูก็อยากจะให้รับบี้และนักเรียนช่วยกันออกแบบการทดลองนะคะ และเขียนแผนภาพสรุปขั้นตอนการทดลองค่ะ ซึ่งการเขียนแผนภาพสรุปขั้นตอนการทดลองนะคะ นักเรียนก็อาจจะวาดภาพประกอบขั้นตอนได้ค่ะ หรืออาจจะเขียนข้อความสั้นๆ เพื่อแสดงลำดับขั้นตอนของการทดลองด้วยนะคะ ระหว่างนี้นั้นนักเรียนก็อาจจะกดพักวิดีโอเพื่อไปเขียนแผนภาพและกลับมากดเล่นเพื่อมาทำกิจกรรมไปด้วยกันนะคะ
รับบี้ออกแบบและเขียนขั้นตอนการทดลองไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆอาจสรุปขั้นตอนการทดลองโดยการวาดภาพหรือเขียนบรรยายตามที่ตนเองเข้าใจได้เลยนะคะ รับบี้ก็มีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูค่ะ
เก่งมากค่ะรับบี้ เดี๋ยวเราลองไปทำการทดลองตามขั้นตอนที่เขียนไว้ในแผนภาพนี้เลยนะคะ ขั้นที่หนึ่ง ตวงของเหลวแต่ละชนิด แล้วบรรจุลงในแก้วในปริมาณที่เท่ากัน สอง หย่อนเมล็ดถั่วเขียวขนาดเท่ากันจำนวนห้าเมล็ดลงในแก้วแต่ละใบ สาม สังเกตการเต้นระบำของเมล็ดถั่วในช่วงเวลาที่เท่ากันค่ะค่ะ และผลการทดลองเป็นยังไงบ้างคะ รับบี้ลองอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิคะ
รับบี้สังเกตเห็นเมล็ดถั่วเขียวในน้ำอัดลมมีการลอยขึ้นและจมลง บางเมล็ดก็ลอยอยู่ที่ผิวน้ำอัดลมสักระยะหนึ่ง และค่อยจมลงหรือขึ้นไปใหม่ค่ะ ส่วนเมล็ดถั่วเขียวในน้ำเปล่าและในน้ำเกลือจมลงที่ก้นภาชนะและไม่มีการเคลื่อนที่เลย
ค่ะ แล้วจากผลการทดลองเนี่ย เราจะสามารถตอบคำถามได้หรือยังคะว่าเมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำในของเหลวชนิดใดได้ดีที่สุดค่ะ
น้ำอัดลมค่ะที่ทำให้เมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำได้ดีที่สุด
ค่ะ แล้วรับบี้สังเกตจากอะไรคะว่าเมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำในน้ำอัดลมได้ดีที่สุด
สังเกตจากเมล็ดถั่วเขียวที่อยู่ในน้ำอัดลมมีการเคลื่อนที่ไปมา แต่เมล็ดถั่วเขียวในน้ำเปล่าและน้ำเกลือจมลงและอยู่นิ่งอยู่ที่ก้นแก้วเลยค่ะ
ซึ่งสมมติฐานที่เราตั้งไว้นั่นก็คือเมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำในน้ำอัดลมได้ดีที่สุด เพราะในน้ำอัดลมมีฟองเหมือนกับน้ำโซดา ซึ่งฟองนี้จะทำให้เมล็ดถั่วเขียวเคลื่อนที่ขึ้นลงนะคะ ใช่ไหมคะรับบี้
ตรงเป๊ะเลยค่ะ เพราะเห็นฟองในน้ำอัดลมเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับการทดลองนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ วันนี้ครูพึ่งก็มีเมล็ดถั่วมาหลาย
ทีนี้นะคะ จากการทดลองเมื่อกี้นะคะ เราสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่า เมล็ดถั่วเขียวในน้ำอัดลมมีการลอยขึ้นและจมลง บางเมล็ดมีการลอยขึ้นสักระยะแล้วค่อยๆจมลง ส่วนเมล็ดถั่วเขียวในน้ำเปล่าและในน้ำเกลือ นั้นจมลงสู่ก้นภาชนะและไม่มีการเคลื่อนที่ นักเรียนอย่าลืมบันทึกการทดลองลงในแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สำหรับการทดลองนี้นะคะ เป็นการทดลองที่ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอันตราย ถ้านักเรียนต้องการหรืออยากจะทำการทดลองนี้นะคะ นักเรียนสามารถทำได้เลยนะคะ แล้วถ้านักเรียนทำอย่าลืมส่งภาพมาอวดคุณครูบ้างนะคะ โดยการทดลองนี้คุณครูไม่ได้บังคับให้นักเรียนต้องทำทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย